สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ มารับชมความน่ารักของมุกดา กับช่างภาพส่วนตัวกันเลยนะจ๊ะ
ซองหน้ากับกระจกนี้อะไรก็หล่อหมดอ่ะ กระจกมันทำไมหล่อ
อย่างนี้ยังดูดีเลย
แน่ มีชมตัวเองเบาๆด้วยนะเข้ม
หัวเราะยังไงนะ หัวเราะ
ค่ะ มุกดาก็ว่างั้นแหละค่ะ อิอิ
ไม่หิวเลย
เจ๊รู้แล้ว ทำไมรูปออกมาสวย ช่างภาพทำงานจริงจังมากเลยเข้มฮะ ที่สำคัญนางแบบก็สวยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะโพสต์มุมไหน สวยทุกมุมเลยฮะ เข้มบอก โอเค โอเค รู้แล้วว่าหล่อ เข้มฮะ หยุดเหอะ เจ๊ใจละลายฮะ บอกได้เลยว่า สวยหล่อ ทุกมุมจริงๆค่ะ เจ๊ confirm นะจ๊ะ แหม หล่อจนโลกเอียง แล้วมุกจะไม่เอนใจได้ไงล่ะจ๊ะ จริงไหม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย